สวัสดีครับผมนัทจาก channel นายพาวนี้จะมาเปิดกล่องกันพลาตัวใหม่ให้ดูกันก็คือจะเป็น Master Grade หนึ่งต่อร้อย ตัว Sword Strike นะครับ แต่ว่ากล่องนี้จะเป็นแค่เฉพาะตัว part เสริมของไซส์กันดั้มหรือ part เสริมของตัว Sky Grasper ของเวอร์ชัน Dragon Momoko เท่านั้นหน้าตากล่องจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Dragon Momoko อยู่ขวามือแล้วก็เขียนจะเป็น Master Grade หนึ่งต่อร้อยนะครับ สาเหตุที่ผมเอามาเปิดกล่องให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมกำลังทำโปรเจกต์อันนึงแล้วกันก็คือจะเป็นตัว Master Grade Sky Grasper แล้วก็ Master Grade Strike Gundam ที่เป็นเวอร์ชันของ Dragon Momoko เขานะครับ ด้านหลังกล่องไม่ได้มีอะไรมากก็คือจะเป็นการบอกรหัสอ่า ของตัวหุ่นเนาะแล้วก็บอกว่ามันเป็นตัว part อาวุธประมาณนี้นะครับ โดยในหนึ่งกล่องเองนะครับเขาจะมีมาให้ทั้งหมด
โอเค
สาม ถุงแบบนี้พร้อมกับคู่มือ หนึ่ง เล่มนี่นะก็ตัวคู่มือเองนะครับก็ไม่ได้หนาไม่ได้บางอะไรกลางๆละกัน แล้วก็ หน้าตาคู่มือด้านในนะครับ ก็จะมีการบอกเกี่ยวกับตัวจำนวนแผงนะ ซึ่งแผงจะมีทั้งหมด สิบสาม แผงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกเล่นกิมมิคต่างๆละกันที่ตัว Sword Strike ตัวนี้สามารถติดกับตัวไซส์กันดั้มได้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกับเวอร์ชันของทาง bandai เขาที่เราจะได้มาเป็นตัวดาบคู่แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มาเสียบต่อกันได้ แล้วก็มีวิธีการติดแบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบที่สาม แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบที่สี่ แบบนี้ก็ได้ ก็จะเป็นความแตกต่างที่ Dragon Momoko เขามีให้นะครับ แล้วก็วิธีการประกอบก็จะค่อยๆไล่ไปในแง่ของการประกอบตัว part อาวุธที่เป็นตัว Sword Strike ก่อนนะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นการเอาตัว Sword Strike เนี่ยมาประกอบเข้ากับตัวไซส์กันดั้มเองนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆ นี่ประมาณนี้สำหรับตัวคู่มือตัว decal กันบ้างนะครับ
ทีนี้มาดูนะครับ
decal เขาจะให้มาเป็น water decal หนึ่งแผ่นแผ่นเล็กๆประมาณนี้ อ่า เล็กกว่าฝ่ามือผมนะ โอเค ก็จะให้มาแค่หนึ่งแผ่นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ดีแล้วกันที่เขาให้มาเป็นตัว water decal นะครับ ติดก็จะดูเรียบตัวแผงนะครับ
สนิท
อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือมีทั้งหมด สิบสาม แผงนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแผง เอ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัว part ที่เราเอาไว้ใช้เสียบเข้ากับตัวไซส์กันดั้มนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องมีติดไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแผง เอส เอ นะครับ เอส เอ ให้มาหนึ่งแผงนะ ซึ่งจะเป็นแผงที่เอาไว้ใช้ประกอบเข้ากับตัว Sword Strike เองเลยนะครับ นี่อันจะเป็นตัวแผง เอส เอ นะ ให้มาหนึ่ง
สำหรับตัวแผง
part effect เองเขาก็จะมีมาให้หนึ่งแผงด้วยเหมือนกันก็จะอยู่ในตัวแผง J นะครับ ก็เป็น part effect ที่เอาไว้ติดเข้ากับตัว Sword Strike อ่ะให้มันดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวแผง
กันมานะครับ
H นะครับ แผง H ให้มาหนึ่งแผง มันเป็น part ชิ้นส่วนอันนึงที่ติดเข้ากับตัว i Cycle มากกว่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัวแผง M นะแผง M ให้มาหนึ่งแผงนะครับ ดูจากสีพวกนี้ผมคิดว่าถ้าจะทำไม่สวยก็ไปพ่นสีที่เป็นแบบ metallic หน่อยน่าจะดูโอเคมากยิ่งขึ้นนะครับ พวกสีพวก gunmetal ก็ได้นะ อ่ะก็จะมีแผง H กับตัว แผง M ให้มาอย่างละตัวแผง
ต่อมาจะเป็น
R นะครับก็ให้มาแผงเดียวหน้าตาแบบนี้นะครับสีที่เขาทำออกมาเนี่ยเออ มันอาจจะมีรอยฉีกพลาสติกอยู่บ้างนะครับสีอาจจะไม่เรียบเนียนเป๊ะทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันแต่ว่าก็อันนี้เดี๋ยวไปอาศัยการทำสีเพิ่มได้นะครับแล้วก็อีกแผงหนึ่งจะเป็นตัวแผง T นะครับแผง T ก็จะให้มาหนึ่งแผงถ้วนหน้าตาแบบนี้ที่เห็นแน่ๆก็คือจะเป็นตัว part ด้านในหรือตัวโครงในของตัว part ของตัว Sword Strike แล้วก็นี่จะเป็นตัว part ของตัว backpack ของตัว Sword Strike เองนะครับก็ให้มาหนึ่งแผงนะสำหรับแผง T แล้วก็ตัวแผงคือจะเป็นแผง
แผงถัดมาก็คือ
W นะก็ให้มาหนึ่งแผงนะครับแล้วก็ในตัวของตัวแผงเองเนี่ยมันก็จะมีแผงที่เขาต่อเข้ากับตัวชิ้นส่วนเนี่ยทั้งแบบปกติแล้วก็เป็นแบบ undergate นะก็มีมาให้ซึ่งถ้าจริงๆมันเป็น undergate ทั้งหมดมันน่าจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกแผงหนึ่งจะเป็นตัวแผง V นี่หน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้มาอีกหนึ่งแผงด้วยเหมือนตัวแผง
ถัดมาจะเป็นกัน
U นะครับก็ให้มาทั้งหมดสองแผงนะครับก็ เออคิดว่าต้องทำสีเหมือนกันนะเพราะสีมันอาจจะดูจืดๆไปหน่อย
ส่วนหนึ่งนอกเหนือตัวแผงต่างๆแล้วเนี่ยเขาจะมีขดลวดมาแบบนี้ให้หนึ่งอันก็เอาไว้เล่นเข้ากับตัว part ตัว Sword Strike นะครับก็เป็นขดลวดที่สามารถที่จะดัดได้อันนี้ก็จะให้มาหนึ่งชิ้น
สองแผงสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นตัวแผง X แล้วก็ตัวแผง Y นะครับให้มาอย่างละหนึ่งแผงอันนี้ที่บอกได้เลยชัดๆก็คือจะเป็นพวก part ชิ้นส่วนโครงนอกและของตัว Sword Strike นะครับก็ให้มาอย่างละหนึ่งแผงแผง X หนึ่งแผงแผง Y หนึ่งแผงนะครับแล้วก็ให้ดูสีละกันนี่ ก็แผงนี้อาจจะดูทำมาค่อนข้างโอเคหน่อยนะครับแต่ว่าถามว่ามันเรียบเนียนทั้งหมดไหมก็คงไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแผงตัวหน้ากล่องคู่มือทั้งหมดแล้วก็ decal แล้วสำหรับตัว part เสริมตัว Sword Strike กล่องนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ